สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับแม่จอยคือเก่านะคะวันนี้อยู่ข้างหลังคือต้นแอปเปิลเนาะแม่จอยสิพามาตอนต้นแอปเปิลนะคะตอนกิ่งแอปเปิลต้นนี้เป็นแอปเปิลที่แม่จอยเพาะเม็ดมานะคะ ปลูกได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว แม่จอยใช้เป็นต้นต่อนะคะ ก็คือตอนกิ่ง ต้นนี้ไว้นะ แล้วก็ เอาพันธุ์ดีพันธุ์ที่เขาสีอย่างเช่นพวกเอ็นนาพวกแจ๊สพวกเจมประมาณนี้นะคะ มาติดตาในกิ่งตอนอีกทีนึงเนาะมาเสียบยอดอีกอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ที่แม่จอยเห็นแล้วแม่จอยได้ผลก็คือการติดตาเนาะแม่จอยสิตอนเอากิ่งนี้ไว้ไปติดตานะคะ ตอนนะคะแม่จอยสิมา คว้านกิ่งไว้ก่อนทำ เตรียมกิ่งตอนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาอุปกรณ์การตอนมาทีหลังการตอนแม่จอยก็ใส่ น้ำยาเร่งรากคือกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่นะคะคือกิ่งของต้นแอปเปิล กิ่งที่มันแตกขึ้นมานะคะ กิ่ง ต้นใหญ่ๆมันกิ่งใหญ่ๆแบบนี้มัน นี่เนาะเห็นปะได้ประมาณ 3-4 ปีนะคะ มีหลายต้นมีหลายกิ่งนะคะ เป็นต้นเดียวแต่ว่าที่แม่จอยสิตอนคือแม่จอยสิตอนกิ่งน้อยนะคะ กิ่งที่บ่อ่อนแล้วก็บ่แก่จนเกินไป ถ้ากิ่งเป็นกิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ก็คือมันแก่แล้วถามว่าตอนได้บ่ได้นะคะ แต่ว่าเขาสิบ่ค่อยอยากแตกรากมันสิซ่านะคะ เนี่ยกิ่งประมาณนี้นะคะ ที่แม่จอยตอนเนาะ แม่จอยสิตอนเอาไปเห็ด กิ่ง เป็นต้นต่อนะคะ แล้วก็สิเอาพันธุ์ของเอ็นนาแล้วก็แจ๊ดเจม มาต่อกิ่งมาติดตาอีกทีนึงเนาะ การตอนก็ ปกติธรรมดาคือเฮาตอนกับถอนตอนใน ผลไม้ทั่วไปนะคะบ่ได้ยุ่งยากอย่างเนาะถ้ากิ่งที่เขามัน พอดีอ่ะมันบ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปมันก็สิลอกเปลือกง่ายนะคะ กรีดรอบๆแล้วก็ แพบ่ต้องกว้างนะคะ แอปเปิลก็ตอนง่าย ขยายพันธุ์ง่ายคือกันนะคะ ถ้าเรามีต้นต่อแล้วเราสิขยายพันธุ์ง่าย แตกรากไวคือกัน สำหรับการตอนนะคะของแม่จอยสิใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ เพราะว่ามันแตกรากไวแล้วก็มันกันเชื้อราพวกนี้ได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งต้นเห็นปะคะถ้ากิ่งมันที่มัน พอดีอ่ะมันสิปอกง่ายมาเฮาสิบ่ได้ แกะยากนี่ลอกออกแบบนี้เลยนะคะ มันก็สิลอกออกเลย นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งแก่แล้วก็คล้ายถ้ากิ่งแก่แล้วก็เป็นคล้ายๆกับเปลือกแอปเปิลเลยนะคะ มันสีลอกยากนี่แล้วเราก็ขูด ไว้ อันนี้คือแม่จอยคว้านไว้นะคะ แอปเปิลกระตอนง่ายค่ะ ที่แม่จอยตอนมาหลายๆกิ่งเนาะกะ ติดทุกกิ่งนะคะแตกรากทุกกิ่งนี่ขูดเนื้อเยื่อออกนะคะ แล้ว ก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะให้ตรงเนี้ย มันแห้งมันจะได้แตกรากง่ายได้ติดไว้นะคะ ก็เลือกกิ่งนะคะแล้วก็กิ่งนี้เนาะนี่กิ่ง นี้ เนี่ยคือกัน ถ้ากิ่งมัน พอดีอ่ะมันสิคว้านง่ายนะคะ ค่ะพอเรา ทำเตรียมสิตอนเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ แม่จอยใส่น้ำยาเร่งราก ตัวนี้นะคะ บ่ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ รากสิแตกหลายขนาดเลยเนาะ นี่กับป้ายนะคะป้ายน้ำยาใส่ ตรงที่เฮาสิ นี่ ข้างบนนะคะตรงที่เขาสิแตกรากเนาะ ป้ายน้ำยาใส่นะคะ แค่นี้แหละค่ะ รับรองนะคะ2 อาทิตย์ รากมาแน่นอนเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งตัวที่แม่จอยตอนไว้นะคะ แค่2 อาทิตย์เองนะคะรากออกมาขาวเลยเนาะ ทุกคนน่าสิตอนเป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแม่จอยกะ บ่เคย เรียนมาทางนี้บ่เคยตอน คือกันก็มาเฮ็ดเองนะคะฝึก เบิ่งมาแล้วก็มาเฮ็ดเองเนาะ กะเฮ็ดได้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราป้ายเสร็จแล้วเราก็มัดนะ นี่ ให้อันนี้มันหุ่มนะคะ ก็มัด แต่ก่อนกระตอนบ่เป็นนะคะ คิดว่ามันสิยากแต่ตอนแรกๆยังบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะรากนานแตกแห้งนะคะ แบบโดนแห้งอีหลีกว่ารากมันสิมาเนาะ แต่พอมาใส่น้ำยาตัวเนี้ย แบบรากมาไวอีหลีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้กันเชื้อราพร้อมนะคะ กันรากเน่า พวกนี้นะคะ นี่ ก็มัด นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวแม่จอยจะพาไปเบิ่งตัวที่แม่จอยตอนไว้นะคะแค่2 อาทิตย์เองนะคะแบบรากแตกมาขาวเลย ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จอยจะพาไปเบิ่งเนาะ นี่นะคะ แม่จอยตอนไว้ อันนี้แค่2 อาทิตย์นะคะ รากเห็นบ่รากเนี่ย นี่นะคะ สีชมพูชมพูนี่เนาะแค่2 อาทิตย์นะคะ ที่แม่จอยใส่น้ำยาเร่งรากตัวนี้ซอย แต่ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ มันสิ ช้านะคะ มันสิมาช้าขนาดเนาะ อันนี้เป็นแอปเปิลพันธุ์ดีพันธุ์ที่เขาสิออกมาให้เฮานะคะ พันธุ์ แจ๊สเนาะ แม่จอยติดตานะคะ ขนาดติดตายังบ่เคยติดในครั้งแรกนะคะ แล้วก็ มีตัวซอยให้แตกตาไว้พร้อมเดี๋ยวคลิปหน้าแม่จอยสิมาแชร์ให้เนาะ นี่ อันนี้เป็นที่แบบตอนไว้โดนๆนะคะ ยังบ่ทันได้ตัดออกเนาะ แล้วแม่จอยก็เอาน้ำยาเร่งรากนะผสมน้ำเออไม่ได้ผสมน้ำนะคะ มาเทลงเลยเนาะเห็นบ่ตอนไว้โดนปันใดแล้วนี่ บ่ได้ตัดออกไปนะคะ รากเขาก็เตะออกมาอีกนะคะนี่ เห็นบ่ นะคะ ถ้าไผ่ที่แบบ ตอนบ่เก่งบ่เคยตอนนะคะ ลองใช้น้ำยาตัวนี้นะคะรับรอง ได้ผลแน่นอนนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้สำนี้นะคะ การตอนกิ่งเนาะบอกว่าสิตอนกิ่งหยังตอนกิ่งแอปเปิลตอนกิ่งผลไม้ที่เราอยาก แบบการตอนเนี่ยมันเห็นให้เรา ได้เห็นผลผลิตเร็วนะคะเนาะ ก็ลองเบิ่งนะคะ ลองไปตอนเบิ่งลองซื้อมาใช้เบิ่งนะคะ รับรองนะคะ ได้ผลดีตอนบ่เป็นกะ กลายเป็นคนตอนเก่งไปเลยนะคะ ถ้าเฮามีตัวซอยดีๆเนาะ นะคะสำหรับวันนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปแล้วแม่จอยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตหน่อยเนาะสำหรับวันนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ